ามตบก่อนล่วงหน้า เพราะบางคนนะพอ1 2 3มึงตบพรวดเข้ามาแล้วอย่างห้อง5 4เมื่อกี้ฉะนั้นจะต้องอ่าน3ก่อน อ่ะลองดูไปช้าๆนะ3 4
1 2 3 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 1 2
อย่าเล่น
1 2 3 1 2
อย่าเล่น
1 2 3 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 1 2 3
มึงอะคนเดียวเลยแป๊ะดังชิบหายใช่ไหม ห้องนี้ยังไม่ทันสามเลยมึงไปแล้ว โอเคของเรามีพลาดกันได้เข้าใจใช่ไหมคะ อ่ะตบตามเพลง แล้วต้องร้องให้ได้ด้วยนะ
นี่คือเหตุการณ์ที่หนึ่งของเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงการปกครอง
เดี๋ยวนักเรียนต้องร้องนะคะตอนสอบต้องร้อง ไม่นับจังหวะแล้วนะ เตรียม เอ้า2 3 2 3 2 3 5 2 3 2 3อะไรเนี่ย2 3 สองสาม เข้าใจไหม นักเรียนต้องไปร้องเพลงนี้เพลงนี้ชื่อเพลงลมหนาวครูใช้เวอร์ชันของนภัสสรภูธรใจนภัสสรภูธรใจนะคะฉะนั้น ครูเอาแต่ท่อนเนื้อท่อนเนื้อจะตรงกับโน้ตทุกตัว ร้องไปก็ตรงไปด้วยยามลมหนาวพัดโบกโบยโชยชื่นสองสามแล้วก็หนึ่งครั้งหนึ่งคือตรงเนี้ยมันโชยชื่อเนี่ยมันยาวเครื่องหมายทายก็คือโยงยาวเป่ายาวโชย โชยชื่น อย่างเงี้ยแล้วก็เรา ฉะนั้นตอนที่หนูร้องช่วงนี้นะจะต้องเป็น6จังหวะนะ นับให้ได้6จังหวะ
ว้าว
นะคะและตรงนี้นะคะเป็นคำคำเลยนะ เราสากุลร้องหรือลมมูดอกไม้ ชวนละมอเอ้ยล่อนชมตรงไหนวะ อ่ะ ช่างสุขสมเพลินตาหน้าดูชูใจ อย่างเงี้ยมันจะเป็นไปตามคำเลยอ่ะอีกครั้งหนึ่ง
ถือว่าเริ่มดนตรี เหตุการณ์ปฏิวัติทางดนตรี
มีสองเพลงนะคะ มีสองเพลงนะคะ อย่าแพลมนะ ก่อน โอเคเข้าใจนะ เข้าใจนะ พอได้นะ แต่ต้องพร้อมกันทั้งห้องนะ แล้วนักเรียนต้องร้องได้ด้วยนะคะ นักเรียนต้องร้องได้ด้วยเพราะว่าไม่งั้นนักเรียนตอนนี้นักเรียนตายค่ะตอนที่เป็นตัวตัวนักเรียนตาย ใช่นักเรียนตาย
พระราชทานเพลิง
เข้าใจนะ อย่างตรงเนี้ยใช่ไหม
ไหนลอง
ช่าง
ร้องโอเปร่า
สุขสมเพลินตาหน้าดูชูใจ โอ้รักเจ้าเอ๋ยนักเรียนต้องร้องได้เพราะตรงนี้มันเป็นไปตามคำเลยอ่ะ
แต่ที่แบบ
คือตอนนี้เป็นสองเพราะว่า ร้องคำว่าช่างอ่ะมันเอื้อนไง ช่าง สุขสมเห็นไหมมันจะเป็นตัวตัวตรงเนี้ยช่าง สุขสมเพลินตาหน้าดูชูใจ
พอให้เด็กเคยเรียนห้องเรา
สองสามโอ้ มันจะเข้าพอดีนักเรียนต้องไปหัดร้องมา อ่ะตกเอง โอ้ถ้าเพลงมันจบก็ มาเลื่อนเอง มองเห็นไหมลูก ไปนั่งทำไมอ่ะ อ่ะลองดู อยากไปทั้งห้องอยากเดี่ยวอยู่ที่ตัวเอง
จะสังคมนิยมหรือจะทุนนิยมก็แล้วแต่
อ้าวโอ้ยปอกแปะปอกแปะไม่เอา
ยามเป็นไงล่ะ
ปอกแปะเลย อันแรกต้องป๊อปลงมาเลย อ่ะไม่ตกอ่ะ ผิดจังหวะแล้วคุณ
ไม่ตดอ่ะ
โอ้ผิดจังหวะแล้ว โชยชื่น
ต่อไปถ้าไอ้ภูมิผิดทุกคนผิด
ใช่นะ มันยาวเลย
อ๋อ
อ่ะ นับเองนับเองเลย
สมองไป
ให้ตายไปเลย
สมองมันตก
เอา สองสามคนและเอว สองสามหนึ่ง เออ เปลี่ยนเร็วกว่าจังหวะอีกแล้ว ช้า สองสาม สองสาม สองแล้วสามแล้ว สามแล้ว เออ สองสาม เออ อ่ะโอ้ไม่กองกลาง พอเข้าใจไหมพอเข้าใจไหมเห็นไหมง่าย
บอกไม่ได้ก็แต่งไง
เออไล่ด้วย เอาลูกเออ อ่ะฝึกกันเอง แต่นักเรียนต้องร้องเพลงนี้ได้ด้วยนะ ร้องเพลงนี้ได้ด้วย วันสอบไม่เปิดเพลงให้นะ ถ้าเป็นไปตามสบายแล้ว
ยามลมหนาว โอยโชย
แปะมาหนึ่งแปะมาตรงนี้
โรยโร ดอกไม้ ชวนสอน กัน ช่าง
ช้า
ดู
จูใจ ยอมรัก สมดังใจ พอแลวิไลแจ่มใส คลัน ไอ้บูมอะไรมึง ความรัก มาจาก ใจ พัน สองสามหนึ่งสอ สาม ร้องได้ยังหลายรอบแล้ว ร้องได้ยัง
ร้องด้วย
อ๋อเดี๋ยวไม่ทันสอนร้อง
โอเปร่าอะไร
มันจะเป็นไปตามเพลงเลย
แล้วรอบนี้เราร้องเราไม่ตอบ
ผมไม่ได้ก็เต้น
ว่าตอนนี้แก
อ่า
ยามลมหนาว โอยโชย
สองสามเอา สองสาม ใครก็ใครก็ใครก็เป็น คนสองสาม ช้า หน้าดู ชูใจสองสามโอ้ รักเจ้าเอ๋ย รักสมใจ สองสาม ก็แลวิไลแจ่มใส ยืนตบทำไมตรงนั้นนะ สองสามหนึ่ง
แจ่มใส
ไหน ไอ้ตรงนี้เป็นไปตามคำเลยโอ้ รักเจ้าเอ๋ย
ไม่มีอะไรสนุกสักอย่าง
ยามรักสมจังหรือไทย นี้ ดูสิ่งใด ก็แลวิไลแจ่มใส
เอาแดง
รันมันจะมาตรงนี้เลย
ใส
นะ เมื่อกี้นี่ครูพลาดตรงจุดนี้นะคะต้องตีต่อแล้วมานี่แล้วมาหยุดที่ห้องนี้
เพลงชื่อลมหนาวเวอร์ชันพัชยาดา
นั่งตบไป ใส่เบาแล้ว ร้องเอง จะเดี๋ยวครูจนกระทั่งไม่มีเพลงอ่ะ
ใช่ปะ
ยังร้องไม่ได้โอ้นี่ร้องหลายรอบแล้ว
จะมาสอน
ยามลมหนาว โชยชื่น
สองสามเอา สองสามหนึ่งสองสาม
หมู่ดอกไม้
สองสามนั่ง สุขสม ตา ดูชูใจสองสามโอ้ รักเจ้าเอ๋ยอย่าเร็วยามรักสมดังมือไทยสองสามคิด ดูสิ่งใดติดเลยพอและวิไลแจ่มใส ทันภูมิตกข้อนี้อีกแล้ว
ทุกคนตก
นะ พอและวิไลแจ่มใสทัน ใช่ตรงนี้ตกเลยหนึ่งหนึ่งหนูอ่านว่าอะไรนะลืมแล้วหนึ่งและ
อ๋อเขา
หนึ่ง
แต่มีเลยบทเพลง
คิดดูสิ่งใดพอและวิไลแจ่มใสครัน ใช่ไหม คิดดูสิ่งใด พอและวิไลแจ่มใสครัน
เดี๋ยวพี่ดื่มเนี่ย
หนึ่งสองสามและหนึ่งและสองและสามหนึ่งสองสามและอะไร แต่เดี๋ยวเวลาร้องมันเป็นตามเพลง ใช่ไหมมันเป็นตัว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 เลยอ่ะ
ไม่คีย์ทุกคน พร้อมไหมพร้อมแล้ว ไอ้สีดังกังวานบ้านป่า
ก่อนจังหวะอีกแล้ว เฮ้ยตบก่อน สองสาม สองสาม แม่เร็วจังหวะ เออ ตายตอนกลางใช่ไหม
ใช่
หนึ่งกับสองโอเคแล้วใช่ป่ะ
ถ้าไม่มี
หนึ่งกับสองโอเคตายตอนสาม
สองสาม
มีโทรศัพท์อยู่กับตัวไหมเอาอะไรนะ Google อะเนื้อเพลงอะ มีโทรศัพท์ป่ะ มีป่ะ อ่ะมีป่ะมีป่ะคะ มีเหรอ เออตกตอนจังหวะอีกแล้ว มีแปะนะครับ เออเยี่ยม สองสามหนึ่งสองสาม นักเรียน อยู่ในใจ พอเวลาตบหนึ่งสองสามในใจ อะไรลูก อะไร อะ อะไรกันเอง
อะไรชื่อ
เมื่อกี้ท่อนสามคุณได้แล้วเนี่ย
อุ้ย
พอยังพอยัง พอยัง ไม่พอยัง
พอแล้ว
เจ็บมือแล้ว
ให้เหลือออกไปสถานีหน้าห้องไง
อย่าลืมนะจดแล้วทุกคนเอาไปซ้อมที่บ้านสอบเมื่อไหร่ดี
สัปดาห์หน้า
สัปดาห์หน้าวันอังคารเหรอ
รีบดีนะไม่มีเวลาให้ซ้อมนะถ้าเกิดจะนัดซ้อมกันเองเธอก็ไม่ยอมหรอก
เฮ้ยเวลาพูดอะไรพูดให้มันนี่นะครูไม่ได้ว่านะแต่ถ้าสัญญาแล้วเอาครูเอาเลยนะ ถูกต้อง เราโตแล้วฉะนั้นจะสอบเมื่อไหร่บอก
ว่าด้วยเรื่องของอะไรสุด
พฤหัสหน้าสอบพละ
สัญญานี้กล่าวถึงที่จะสอบเพลงนี้
อ่ะปรึกษาปรึกษา
ชื่อว่าอะไรดีชื่อว่าอะไรดีคนที่สัญญาต้องตั้งชื่อตามสิ่งที่ ยามภาวนา
สัญญาลมหนาวสิ
ไม่เราเรียกว่า
จะสอบตอนไหนทุกคนจะสอบตอนไหน
เวอร์ชันอมตะ
เราก็ต้องใช้
เออให้น้ำเหลือง
ได้แล้วมันตกเร็ว มันจะเป็น
ภูมิเวอร์ชันน้ำเหนือ
รักเจ้าเอ๋ยยามรัก คือตรงนี้มันจะเรียกแค่ ยามรัก ไทย
เวอร์ชันนี้ร้อง
นี่จริงๆ
มันต้องร้องด้วยนะมัน
อันนี้คือตัวอะไรวะ
ไม่ก็อาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้ามันมีภาคไหนแน่บ้างไหม
แน่ๆเขาทำฉาก
ใช่ อย่าลืมว่าเราต้องมีหน้าที่ของตัวเองเนี่ย
มันร้องว่าไงยา
ไม่ได้หรอก Jane ไม่ใช่แฟนเก่าที่บ้าน
พี่ก็ไม่ใช่แฟนเก่า
คนไป การไป กูบอกเลยปลาฉลาม
ต่อเลย
ต่อเลยเอานี้ร้องเอานี้ร้อง
เหลืออีก5 นาทีนะ
อันนี้ร้องอันนี้ร้อง
ไม่ก็ทำเหมือนเดิม
ทำไมคันมือแล้วอ่ะ
ใครทำไม่ได้ให้เต้นไว้ก่อนนะจะได้รู้ตัว ใครทำอะไรไม่ได้ให้เต้นไว้ก่อนนะจะได้รู้ตัวว่าทำอะไรไม่ได้
เขาเหรอ
หมายถึงตอนสอบต้องเต้นด้วย
เออนั่นแหละ เดี๋ยวก่อนพี่ ใช่ อย่าเร็วอย่าเร็ว ตกเบาๆก็ได้ เออนั่นแหละ ไหวไหมลูก อีกสองอันนะ วรเสกเอามาขาคีย์บอร์ดอะ ขาคีย์บอร์ดที่อยู่ในสุดอะ เออเอามาเลย ขาคีย์บอร์ดออกมาเลย เออ เออแล้วจัดใหม่ ถือไว้ก่อนถือ ด้วยกัน เออ
ไม่ได้
ทำได้เนี่ยทำได้ทำได้
ไม่ได้ตัวแปด